คุณผู้ชมครับมาช่วยกันดูหน่อยว่าสุดท้ายแล้วเป็นอาสาตำรวจจริงหรือไม่เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นอาสาตำรวจไปเจอคนเมาอยากจะขอตรวจสอบสุดท้ายเอาปืนที่พกมาตบไปที่หูยิงลงพื้นวันนี้ตำรวจจริงออกมาชี้แจงแล้วว่าเขาเป็นอาสาตำรวจหรือไม่ครับ
เฮ้ยมีปืนนะมีปืนนะ ถ่ายคลิปอยู่นะถ่ายคลิปอยู่นะ
จ่ายหนี้แน่เลย มันจ่ายหนี้เลยหรือเปล่า หนี้นอกระบบหรือเปล่า
โอ้โอ้เอายิงด้วยนะเสียงปืนดังฟังชัดเลยนะครับผู้ชายในคลิปเนี่ยเขาอ้างว่าเขาเป็นอาสาตำรวจขี่รถติดไฟไซเรนมาครับใส่หมวกกันน็อกแล้วก็มาขอดูบัตรประชาชนคนเมาจากนั้นก็มีปากเสียงกันครับตามภาพเลยเอาปืนออกมาตบบ้องหูคนเมาไปเตะด้วย
ค่ะ
ยิงปืนลงพื้นกระชากคนเมาไปทำร้ายร่างกายจับกดไปที่พื้นแล้วก็จับใส่กุญแจมือทั้งหมดทั้งมวลนี้คนที่เขาอ้างว่าเป็นอาสาตำรวจเนี่ยเป็นคนทำชาวบ้านที่ชุมชนย่านสำโรงเหนือสมุทรปราการครับเห็นคลิปภาพนี้นะครับก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าต่อให้เป็นอาสาตำรวจจริงมันก็ทำเกินกว่าเหตุไปหรือไม่ครับ
มันไปยิงเขาทำไม มันไปยิงเขาทำไมนั่นแหละ ใช่ใช่ผมสงสัยว่าเขาหาอะไร เพราะขี่รถขี่รถขี่รถเลยเขาไปแล้วแต่กลับมานั่นแหละ น่าเกลียดเกินไป เพราะเขาให้ดูแล้วแต่ยังนี่อยู่ เป็นไรนะพี่
เหตุการณ์นี้นะคะ คนเมาเขาถูกปืนตบหู หูฉีกเลย เย็บไปแปดเข็ม ถูกกระสุนปืนเข้าที่เท้าซ้าย คนเมาเองก็พยายามที่จะอธิบายแล้วนะคะ ว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรนะ จะเดินมากินข้าวมันไก่ แต่ว่าผู้ชายที่เข้ามาหาเรื่องเนี่ยคุณผู้ชม คือไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
ครับ
เออต่อมาทางตำรวจสภ.สำโรงเหนือน่ะไปถึงจุดเกิดเหตุก็มีการควบคุมตัวนะคะ คนเมาไปสงบสติอารมณ์ก่อน แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ ขณะที่แม่ของคนเมายังข้องใจเหมือนกัน จะไม่ใช่อาสาหรือว่าคนของตำรวจได้ยังไง และยืนยันด้วยนะ คุณแม่จะไม่ยอม จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
แม่ไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าเห็นเห็นในคลิปขนาดนั้นแม่ไม่เชื่อแน่นอน แม่ไม่เชื่อว่าไม่ใช่อาสาไม่ใช่ตำรวจ ถ้าไม่ใช่จะมีรถของตำรวจมาได้ยังไง และจะมีหมวกอาสาได้ยังไง และจะมีหมวกอย่างนั้นได้ยังไง และจะมีป้าย แต่ขนาดนั้นหรอมันก็โชว์ให้เห็นอยู่แล้วอ่ะที่อยากเดาเรื่องเพราะอะไร ถ้าเกิดเขาไปทำกับบุคคลคนอื่นคุณอย่างนี้นะขนาดนี้คนเยอะแยะเขากล้าทำขนาดนี้ถ้าเกิดไม่มีใครเห็นเลยเขาไม่ยิงตายเลย
อ่ะแสดงว่าแม่มั่นใจว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นตำรวจอาสาจริงๆมันมีสัญลักษณ์มีหมวกกันน็อกมีรถติดสัญญาณไฟอ่ะแต่ว่าวันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจในพื้นที่นะครับผู้กำกับสภ.สำโรงเหนือครับยืนยันว่า
ทั่วๆไปเขาเรียกว่านักบิน
คนก่อเหตุไม่ได้เป็นอาสาตำรวจ
ค่ะ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตำรวจทั้งนั้นและล่าสุดตำรวจสภ.สำโรงเหนือแจ้งข้อหาเอาผิดกับคนก่อเหตุแล้วเบื้องต้นนะครับยิงปืนในที่สาธารณะพกพาอาวุธปืนและครอบครองอาวุธปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตรวมไปถึงข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยเดี๋ยวจะรอให้คนเจ็บออกจากโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวจะมาสอบปากคำและแจ้งความเอาผิดกับคนที่อ้างว่าเป็นอาสาตำรวจด้วยครับ
เขาก็ ไม่ได้เป็นอาสาหรือว่าไม่ได้เป็นเป็นอะไรเพียงแต่ว่าเขาก็เหมือน ภาษา ทั่วๆไปเขาเรียกว่านักบิน นะครับก็ไปสอบหาอุปกรณ์ที่ว่าคล้ายๆกับทางเจ้าที่ของรัฐเนี่ยแล้วก็มาดำเนินการเราก็พร้อมให้ความอำนวยความยุติธรรมอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่า เราก็มีพยานหลักฐานแวดล้อมสอบปากคำพยานแวดล้อมเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะดำเนินคดีแล้วก็พร้อมที่จะบรรเทาความเสียหายให้กับผู้เสียหาย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ